สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกครั้งนี้นะครับ วันนี้เราจะเอ่อมาดำดิ่งสู่เรื่องราวของพระแม่กาลีกันครับ เทพีที่หลายๆ คนอาจจะรู้จักในภาพที่ค่อนข้างน่าเกรงขาม แต่จริงๆ แล้วพระองค์คือใครกันแน่ แล้วก็เอ่อที่สำคัญเลยคือมีความสับสนเกี่ยวกับวันบูชาอยู่นะครับ ทั้งมหากาลีชยันตีกับกาลีบูชาเนี่ยข้อมูลในเน็ตบางทีก็นะครับ วันนี้เรามาลองคลายปมกันครับ
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าภาพลักษณ์ภายนอกของท่านอาจจะทำให้คนเข้าใจคลาดเคลื่อนไปได้ง่าย ๆ แต่จริง ๆ แล้วแก่นแท้ของพระแม่กาลีเนี่ยลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยค่ะ ในฐานะอาทิปราศักติหรือว่าพลังสูงสุดนะคะ ท่านคือพลังต้นกำเนิดของจักรวาลคำว่ากาลีเนี่ยมาจากคำว่ากาลที่แปลว่าเวลาที่ไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุด แล้วก็ยังสื่อถึงสีดำซึ่งก็คือสภาวะดั้งเดิมก่อนจะเกิดอะไรขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นท่านก็เลยเป็นทั้งพลังที่ทำลายสิ่งไม่ดี แล้วก็เป็นพลังแห่งการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ด้วยค่ะ
โอ้โห เป็นมิติที่ ลึกซึ้งมากจริง ๆ ครับ งั้นเรามาลองทำความเข้าใจเพิ่มขึ้นอีกนิด ผ่านพวกตำนานที่เล่าๆกันมานะครับ น่าจะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้น มีตำนานหนึ่งที่คนมักจะพูดถึงกันบ่อยๆ ก็คือตอนที่ท่านปราบอสูรรัตตบีจะนะครับ อสูรตนนี้เนี่ยมีฤทธิ์เดชว่าถ้าเลือดหยดลงพื้นปุ๊บ ก็จะเกิดร่างใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่มีวันจบสิ้น ตอนนั้นเหมือนกับว่าเอ่อพระแม่กาลีทรงแก้ปัญหาได้แบบเฉียบขาดมาก คือใช้ลิ้นของท่านเนี่ยตวัดเลียเลือดอสูรก่อนที่จะตกถึงพื้นเลย เป็นการหยุดปัญหาที่ต้นตอจริง ๆ ไม่ใช่แค่สู้ไปเรื่อยๆ
ใช่เลยค่ะ ตำนานนี้นี่สะท้อนแบบการจัดการกับกิเลสหรือปัญหาในใจเราได้ดีมากๆเลยนะคะ ที่แบบยิ่งเราพยายามจะไปกดมันด้วยความโกรธด้วยโทสะมันก็อาจจะยิ่งเหมือนอสูรตนนั้นนะคะยิ่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่เราต้องใช้ปัญญาหรือใช้วิธีที่ถูกจุดเพื่อดับที่ต้นเหตุของมันจริง ๆ ประเด็นสำคัญมากๆจากเรื่องนี้ก็คือ การจะแก้ปัญหาจริงๆเนี่ยต้องแก้ที่ต้นตอต้องใช้ปัญญาไม่ใช่แค่ใช้กำลังอย่างเดียว แล้วก็มีอีกตำนานหนึ่งที่เป็นภาพจำเลย คือภาพที่พระศิวะ นอนให้พระแม่เหยียบ เพื่อระงับความคลั่งหลังจากที่ท่านปราบอสูรเสร็จนะคะ ภาพนี้จริงๆแล้วคือปรัชญาเลยนะคะ พระศิวะท่านคือปุรุสะ หรือสติ ความนิ่ง ส่วนพระแม่คือประกฤติหรือศักติ คือพลังคือการเคลื่อนไหว ทั้งสองสิ่งนี้ต้องไปด้วยกัน ต้องสมดุลกันค่ะ พลังอย่างเดียวถ้าไม่มีสติควบคุม มันก็อาจจะไร้ทิศทางได้ แต่ในทางกลับกัน สติเฉยๆ ถ้าไม่มีพลังขับเคลื่อน มันก็ไม่มีการสร้างสรรค์อะไรเกิดขึ้นมาเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับครับทำให้เข้าใจเลยว่า ภาพที่บางทีดูน่ากลัวเนี่ยจริง ๆ มันมีความหมายเชิงปรัชญาลึกๆซ่อนอยู่ แล้วเมิติเรื่องพลังทำลายล้างกับความเป็นพระแม่ผู้เมตตาล่ะครับ ฟังดูเหมือนจะขัดขัดๆกันนิดหน่อยไหมครับ
อืม จริง ๆ ไม่ขัดกันนะคะ คือพลังทำลายของพระองค์เนี่ย ท่านมุ่งเน้นไปที่สิ่งชั่วร้าย สิ่งไม่ดี อวิชชา ความกลัวหรือว่าอัตตาในใจของผู้บูชาเองอะค่ะ เป็นเหมือนการชำระล้างเพื่อเปิดทางให้สิ่งดีๆ ได้เข้ามาแทนที่ แต่ในขณะเดียวกันท่านก็ทรงเป็นเหมือนแม่ เหมือนมารดา ที่คอยปกป้องคุ้มครองคนที่ตั้งมั่นในความดี มีคำกล่าวว่าชัดเจนเลยนะคะว่า แม้แต่คนที่บูชาท่านอย่างเคร่งครัดมากๆ แต่ถ้าเป็นคนไม่ดีประพฤติตัวไม่ดีเนี่ย พระแม่ท่านก็จะทำลายคนคนนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการบูชาท่านก็เหมือนเป็นสัญญาด้วยว่าเราจะต้องทำความดีควบคู่กันไปด้วยค่ะ
ครับ เป็นเงื่อนไขที่สำคัญมาก ๆ เลยทีเดียว ทีนี้พอเราเข้าใจแง่มุมทางปรัชญาแล้วนะครับ ประเด็นที่ผมว่าสร้างความสับสนให้ผู้บูชาเยอะมากในทางปฏิบัติเลย ก็คือเรื่องวันสำคัญนี่แหละครับ ระหว่างมหากาลีชยันตี กับกาลีบูชาเนี่ยครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้ต้องแยกกันให้ชัดเจนเลยนะคะ มหากาลีชยันติ คำว่าชยันติเนี่ยแปลว่าวันประสูติหรือวันปรากฏองค์นะคะ อันนี้คือวันระลึกถึงการปรากฏองค์ของท่านในปางมหากาลี ซึ่งจะตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนสราวนะ หรือบางทีก็เป็นเดือนภัทรบทตามปฏิทินฮินดูนะคะ ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยจะตรงกับวันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคมค่ะ
อ๋อครับ สิบห้า สิงหา หกสิบแปด คือวันปรากฏองค์
ใช่ค่ะ ส่วนกาลีบูชา หรือบางทีก็เรียกว่าซายามบูชา อันเนี้ยเป็นเทศกาลบูชาประจำปีที่สำคัญที่สุดเลยโดยเฉพาะในแถบเบงกอล จะจัดในวันแรม สิบห้า ค่ำหรือคืนเดือนดับอมาวสยาของเดือนคาติก ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะตรงกับช่วงเทศกาลดิวาลีพอดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ขอบคุณมากครับ สรุปง่ายๆ ให้จำก็คือ ชยันติ คือวันปรากฏองค์สิงหา หกแปด ส่วนกาลีบูชา คือเทศกาลบูชาใหญ่ประจำปี ตุลา หกแปด
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วการบูชาท่านด้วยศรัทธาที่ถูกต้องเนี่ยก็เชื่อกันว่าจะนำมาซึ่งพรหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งเรื่องการปกป้องคุ้มครองภัยอันตรายต่างๆ การขจัดอุปสรรค พลังงานลบ คุณไสยมนต์ดำ แล้วก็ยังเสริมเรื่องความกล้าหาญ ความสำเร็จ ชัยชนะ อำนาจบารมี หรือแม้จะเรื่องความรัก ก็เชื่อว่าท่านช่วยขจัดอุปสรรคหรือมือที่สามได้ แต่ที่สำคัญมากๆเลยคือพลังในการทำลายวงจรเดิมๆที่มันอาจจะฉุดรั้งชีวิตเราอยู่ เพื่อให้เราก้าวไปสู่การเริ่มต้นใหม่ที่ดีขึ้นได้ค่ะ
ครับ และในส่วนของการบูชาเบื้องต้นล่ะครับ พวกของถวายที่เห็นเตรียมเตรียมกันก็จะมีพวกดอกไม้สีแดง โดยเฉพาะดอกชบาแดงใช่ไหมครับ แล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาล น้ำสะอาด หรือบางทีก็เป็นน้ำหวานสีแดง อาจจะมีมะนาว น้ำผึ้งบ้าง แล้วก็จุดประทีปจุดตะเกียงถวายแสงสว่าง
ใช่ค่ะ ของประมาณนั้นเลย ส่วนบทสวดบูชานะคะ แนะนำบทพื้นฐานง่ายๆก็คือ โอมสีมหากาลิกายัยนามะ อันนี้คือแสดงความนอบน้อมต่อท่าน แล้วก็มีอีกบทที่ถือว่าทรงพลังมากๆ คือพีชมันตรา หรือบีจามันตรานะคะ โอมกรีมกาลิกายัยนามะหะ เสียงกรีมครีมเนี่ยเขาถือว่าเป็นเสียงที่เป็นแก่นแท้พลังของพระองค์เลย เชื่อว่าจะช่วยสลายพลังงานลบ แล้วก็กระตุ้นการเปลี่ยนแปลงได้ดีมากๆค่ะ
ครับผม และก็มีข้อควรระวังที่สำคัญมากๆด้วยใช่ไหมครับสำหรับผู้บูชาทั่วไป คือห้ามถวายของคาวเด็ดขาดเลย แล้วก็ต้องรักษาศีลข้อกาเมไว้ให้ดี ไม่ประพฤติผิดในกาม และอีกอย่างคือไม่ควรใช้คำพูดไปสาปแช่งคนอื่น เพราะเชื่อกันว่าวาจาของผู้ที่บูชาพระแม่กาลีเนี่ยจะมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นพิเศษ อืมจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้นะครับทำให้เห็นภาพเลยว่า การบูชาพระแม่กาลีจริง ๆ แล้ว มันไม่ใช่แค่การไปร้องขอสิ่งต่างๆ จากภายนอกเท่านั้น แต่มันเหมือนการน้อมรับพลังแห่งความจริง ความกล้าหาญเพื่อจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างจากข้างในตัวเราเอง พลังทำลายล้างที่ดูน่ากลัว จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นความเมตตาในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่มาช่วยเราขจัดอุปสรรคในใจเราเองก็ได้นะครับ
เสริมอีกนิดนึงค่ะ ว่าศรัทธาที่แท้จริงเนี่ยมันต้องมาพร้อมกับการปฏิบัติด้วยนะคะ การที่เราใช้ชีวิตอยู่ในศีลในธรรม มีสติ แล้วก็ทำความดีอยู่เสมอเนี่ย ถือว่าเป็นเครื่องบูชาที่ประเสริฐที่สุดที่เราจะถวายแด่พระองค์ได้เลยค่ะ
อยากจะทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า บางทีพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราจะได้รับจากการบูชาพระแม่กาลี อาจจะไม่ใช่ความสำเร็จโชคลาภหรืออะไรภายนอกเลยก็ได้ แต่อาจจะเป็นความแข็งแกร่งจากข้างใน เป็นปัญญา เป็นอิสรภาพที่ทำให้เราสามารถเผชิญหน้า แล้วก็ทำลายอสูรในใจของเราเองได้สำเร็จ จริงไหมครับ